เอ้ยิ้มให้
สีใส่ในกล่องให้ด้วย เก่งอ่ะปรบมือ สุดยอด สามที่หกก็เป็นหนึ่ง ปรบมือสามครั้ง เฮ้ยสุดยอดไป อันนี้เป็นคณิตคิดไวทดสอบดูว่าเราจะไวไหมปรบมือหนึ่งครั้ง สุดยอดใครไม่อยากระบายเอามือลง เอาไม่ลูกมันมีสีด้วยเหรอ
Buka buka biar tinggal. Campur campur biar.
ไหนเสร็จแล้ว มาแล้วมาแล้วเอาแล้วครับเอาแล้วครับแต่รู้ว่าสีไม้รู้ว่าสีไม้สวย
เอ้ อ่าทางนี้โบกมือโบกมือ
ก่อน
สวยนะครับทุกคน